รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่มีคนเริ่มแบบกลับเข้ามากินลาบ โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นเนี่ยครับวัฒนธรรมในการกินในการปรุงอาหาร พวกนี้จะยังคงอยู่คู่กับสังคมคนเมืองต่อไปอย่างเงี้ยครับ ครับผมชื่อวิวัฒน์ชัยวังนะครับผมชื่อเล่นชื่อบอมครับอายุ 39 ปีครับตอนนี้เปิดร้านลาบนะครับชื่อร้านคณะลาบอยู่ที่เจ็ดยอดครับผม ชื่อคณะลาบนะครับผมเป็นชื่อที่เรียกกันมาในหมู่เพื่อนฝูงในครอบครัวมาตั้งแต่ตั้งนานละแล้วก็เราอยากให้สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่รวมตัวพบปะสังสรรค์ของชาวคณะที่ชอบกินลาบครับผม เมนูแนะนำพระเอกสุดๆเลยก็คงจะเป็นลาบควายดิบครับลาบควายดิบเนี่ยจะมีรสชาติที่เผ็ดขมแล้วก็รสชาติที่ร้อนแรงของเครื่องเทศค่อนข้างเฉพาะตัวครับผมนางเอกก็จะเป็นต้มขมครับเพราะว่า ต้มขมของที่เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้มขมที่ขมจนหวานครับต้องลองดูถึงจะรู้ครับ พวกเครื่องเทศนะครับพริกลาบเนี่ยทางร้านเนี่ย เป็นคนคัดสรรมาเองแล้วก็บดเองคั่วเองผสมเองตามสูตรของคณะลาบครับผมในส่วนของลาบนะครับเราจะทำการปรุงยำใหม่ทุกจานนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบดิบหรือว่าลาบคั่วนะครับก็จะต้องปรุงใหม่ทุกจานเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยจะสามารถ request รสชาติได้ว่าเขาอยากต้องการความขมความเผ็ด เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับสามารถ request ได้เลย เมนูอื่นๆนอกจากลาบเนี่ยของทางร้านก็มีนะครับเป็นอาหารเหนือด้วยจะมีอาหารเมนูพิเศษเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยทุกวันครับคอนเซปต์ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับ อาหารพื้นเมืองให้กับคนรุ่นใหม่นะครับให้เขารู้สึกว่าไม่เคอะเขินในการที่จะเข้าไปในร้านลาบ โดยทั่วไปในตามวิถีเดิมที่คนทั่วไปรับรู้ถึงร้านลาบนะครับสำหรับคนผู้ใหญ่เราก็ไม่ได้ทิ้งเพราะว่ารสชาติอาหารที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นรสชาติแบบ ล้านนาดั้งเดิมเลยครับผม ก็อยากจะฝากถึงประชาชนคอลาบทั้งหลายนะครับผมช่วยกัน อนุรักษ์อาหารพื้นเมืองนะครับเราไปกินพวกอาหารตะวันตกอาหารญี่ปุ่นเกาหลีมาแล้วก็อย่าลืมอาหารพื้นเมืองบ้านเราครับ ร้านคณะลาบนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบ้านแพะครับผมโซนเจ็ดยอดครับ เข้ามาทางโรงเรียนพาณิชยการลานนานะครับผมหรือว่า LCC ตรงเข้ามาปุ๊บเจอเซเว่นนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเรื่อยๆ ร้านจะอยู่ขวามือก่อนถึงพักขมลครับ เปิดตั้งแต่8โมง9โมงเช้าจนถึงบ่าย3ครับ จะหยุดทุกวันพระนะครับผมฝาก ติดตาม ทางเพจนะครับ Facebook นะครับคณะลาบ 2022 ครับผมในนั้นเนี่ยจะบอกวันหยุดประจำเดือนนะครับ ว่าหยุดวันไหนบ้าง แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยจะมีแจ้งว่าวันนี้จะมีเมนูพิเศษเป็นอะไรครับ จะฝากติดตามด้วยครับผมอยากให้ลูกค้านะครับลองเข้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองมาชิมดู แล้วก็ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศดูว่าจะตรงกับที่เขาชอบไหมถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยทางร้านเชื่อว่าเขาจะพบว่าทำไมถึงต้องมา ครับผม